นาโนเหนื่อยไหม
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ
อืม
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเออ
นาโนมาแล้วโบสูง
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มอู้ดีใจนะคะแม่แม่ดีใจดีใจ
นาโนน้องโบสูงนาโนเหนื่อยไหม
พี่หนุ่มมาหา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมโน พี่หนุ่มมาให้กำลังใจ
โนเหนื่อยไหม
นี่พี่หนุ่มมาหา พี่หนุ่มคิดถึง พี่หนุ่มคิดถึง น้องโน พี่หนุ่มคิดถึง เอาขี้โคขี้โค
กอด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 กัน
นี่ นี่ดีใจนะคะแม่แม่ดีใจ จำพี่หนุ่มได้ นานๆครั้งพี่หนุ่มจะมาทีนะคะอุ้ย
อื ม อืม
อีหลาเป็นจังไหน
โนโนไปกี่วันโนไปกี่วัน
อีหลาเมื่อยบ่ อีหลาเมื่อยบ่ หึอีหลาเมื่อยบ่ อีหลาอัน ประกวด ประกวดได้รางวัลอิหยังลูกได้รางวัลอิหยังคะ
รางวัล รางวัลที่ใจ
รางวัลชนะใจแม่แม่ค่ะ
รางวัลรางวัลฉัน
เอาขี่ให้ให้ให้พี่หนุ่มขี่หน่อย ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัวน้องหนุ่ม เอาพี่หนุ่มขี่หน่อย พี่หนุ่มขี่พี่โนหน่อยนี่พี่โนคิดถึงพี่โนคิดถึง พี่หนุ่มคิดถึงอ๋อพ่อพ่อพ่อนี่ น่ารักนะคะน่ารัก
ลงลงลง
พี่กับน้องนานๆมาหาหาน้องโนทีนะคะ
อ่ะขึ้นลง
นี
ลง่ เอาไปบายไปบาย
สวัสดีครับแม่แม่หน่อยครับน้องหนุ่มครับน้องหนุ่มสวัสดี
อ่าโบสูงโบสูง โบสูงโบสูงก่อนโบสูง
น้องหนุ่มทำดีๆครับ
สูง
นี
สูงถ่ายไกลหน่อยสูง
่
สูง
น้องหนุ่มสวัสดีแม่แม่ในใน
เออ สูง
นี่เก่งมาก
สนุกไหมครับ
นี่คิดฮอด
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอ่ะโน้ยน้องให้น้องนั่งก่อนให้พี่นั่งก่อน
นะคะ น้อง พี่หนุ่มพี่หนุ่ม น้องโนเพิ่งสามปีนะคะพี่หนุ่มหกขวบแล้ว น่ารักนะคะอีหลาดีใจดิลูก
เอาลง
ดีใจ
เอาลงเลย
เอ๊ะเฮ้
เออน้องนมเลยน้องนมจับนี่หน่อย จับพี่โนหน่อย
เร็วเร็วเร็วหาหาหาน้องนี่แหละหาน้องในน้องหนุ่ม
ไปไปได้มาไปไปได้
อืมอืมดูทำดูทำ
ลง
ไปเล่นกับกับน้องก่อน
เดี๋ยวน้อย
อืมน้องคิดฮอดน้องโนคิดถึง
มานี่มานี่มา
น้องหนุ่มอยากอายกล้องนะคะพี่น้อง
ไอ้เหี้ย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 
อายกล้อง <laughs>
ไม่เป็นไร
อีหลาไปถามน้องอะหลาไปถามน้องเนี่ย โนโนคิดถึงพี่หนุ่มไหมถามน้องมั้ย เอ็กเอ็กเห็นไหมเอ็กเอ็กเนี่ยเอ็กเอ็กเนี่ย นี่คิดถึงโอ้โนโนเขารู้เรื่องนะคะให้แม่ดู
น่าคิดถึง
ดูสายตาน้องนะคะดูตาน้อง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาหาพี่เพิ่ม ไปหาพี่เพิ่มไหมพรุ่งนี้
พี่หนุ่มมาหาดีใจนะคะดีใจนี่ดีใจเอ็กเอ็ก
ไปน้องเพิ่มน้องเพิ่ม เฮ้ย
ดีใจดีใจมากๆเลยนะคะ
จับหูจับหู จับหูดิ
ขวัญเอ้ยขวัญมามาจากสุรินทร์แล้ว
ขวัญมาเด้อขวัญมาจากสุรินทร์มาเด้อ
อีหล่าประกวดได้รางวัลอีหยังลูก ได้รางวัลขวัญใจแม่แม
รางวัลถูกใจหรือเปล่า
่ ได้รางวัลขวัญใจ
รางวัลถูกใจไหม รางวัลอะไรบอกพ่อ บอกพ่อจะโอ้รางวัลถูกใจแน่แม่โอ้
ดีใจ ดีใจที่พี่หนุ่มมาหาพี่หนุ่มพี่หนุ่มบ่หูจักโยกน้องเลยพี่หนุ่มย่านเลยค่ะพี่น้อง
อืม
น้องหนุ่มก็กลัว
เยอะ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 
เออ
เยอะเยอะ รางวัลถูกใจใช่ไหม ครับ
คิดหอดกันคิดหอดกันพี่กับน้อง
เยอะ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 
นี่เห็นโบค่ะ นะคะดีใจน้องนาโนดีใจ
เยอะเยอะเยอะ
ดีใจพี่หนุ่มมาหา
เยอะ งอนแล้ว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 เยอะเยอะงอนแล้วงอนแล้ว เยอะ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  จะนอน
อะไรกะจับ น้อง น้องหนุ่มจับจับน้องจับน้องโนสิจับจับ น้องหนุ่มกับโอกาเข้าไก่น้องด้วยค่ะพี่น้อง น้องหนุ่มกลัว กลัวพี่โน <laughs> เพราะว่าเคยขี่แล้วพี่โนสะบัดทีหนึ่งตั้งแต่อยู่พัทยานะคะ น้องหนุ่มก็เลยกลัว
มาดิ มาอยู่ข้างหน้าอยู่
เอาเอาเอาให้น้องโนเป็นพี่พี่ได้แล้วเนาะเพราะว่าพี่โนอ้วนจังเลยอ้วนตุ๊ปุ๊ น้องหนุ่มตัวเล็กนิดเดียว
อ่ะนอนนอนลงนอนไอ้เย่
น้องหนุ่มเป็น
อ่า
เป็นน้องพี่โนไหม
จับนี่จับนี่ จับตัวนี้นะคือจับนี่จับตาจับตาเอง นั่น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 
โนบอกว่าหนูเป็นพี่หนูอ้วน
นั่นนั่นเป็นช้างน่ารัก
จับ
เหนื่อยไหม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  ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไอ้งอนงอนงอน
นอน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 ให้พี่หนุ่มดูเลยนะคะ บอกพี่หนุ่มว่าดีใจดีใจมาให้กำลังใจนะคะน้องมาให้มา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ให้กำลังใจน้องโน่
เหนื่อยไหมโอ้ไม่เหนื่อย
กลับมาจากสุรินทร์คงจะเหนื่อยนะคะก็เลยพา
ไม่เหนื่อยนะเยอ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 ะ
น้องหนุ่มมาหา
เยอะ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 
หยอกกันและหยอกกันและพี่กับน้อง
ไอ้เยอะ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 เย
<laughs> ดีใจ
อะ เยอะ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 
ดีใจว่าท่านเศร้าดีใจไหนเออ
เยอะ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 
โอ้ดูท่าเปลงปากเลย ท่าแปลงท่าแปลงนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลิ้นเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยพ่อไม่เหนื่อย
เออไม่เหนื่อยไปกี่วันไปกี่วัน
คิดถึงนะคะ
ฮะไปกี่วันไปกี่วัน รู้ไหมนี่ไปกี่วันนี่
คิดถึงพ่อถึงน้องหนุ่ม คิดถึงพี่ชมพู่นะคะถ้าพี่ชมพู่กลับมาจากโรง ที่พัทยาไปเรียนอยู่ก็จะพาน้องชมพู่มาหา
ไปโอ้ไปสิบวัน
ดูสายตานะคะแม่แม่
ไปกี่วันไปกี่วัน
ดูสายตาน้อง
ไปกี่วัน ไปกี่วันบอกแม่เร็ว
พี่หนุ่มไม่ไปหาหนูที่
บอกแม่ไปกี่วัน ไปกี่วัน
สุรินทร์เลย
เยอะอ๋อ จุบบัง จุบบัง
น้องหนุ่มอายกล่องน้องหนุ่มอายกล่อง
จุบบังเลยนะ ดูดูพ่ออยู่ใต้คางแล้วเออ
เอ้
เออ
ยอ่ะน้องหนุ่มบกกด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  กดน้องหนุ่มเอ้ยกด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 นี่เอ้ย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  น้องหนุ่มเคยตกน้องนาโนที่พัทยาที่หนึ่งแล้วนะคะ น้องหนุ่มก็เลยกลัวกลัว ตั้งแต่น้องยังไม่ได้แยกออกจากแม่ทองคูณ ตั้งแต่ยังกินนมอยู่น้องหนุ่มตก ตุ๊บเลยน้องหนุ่มก็เลยยานโอกาสเขาไก่น้องโน่จักเทือ ดีใจแห้งดีใจแห้ง
เราอยู่เบียพ่อดิ เราอยู่เบียพ่อนี่
ดีใจหลายๆ
เราอยู่เบียพ่อดิ เราอยู่เบียพ่อดิ
พ่ออยู่ใต้ข้าง เอ็ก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 บ่เศร้าคุยกันกับพ่อนะคะ ว่าพ่อทำไมไม่เอาพี่หนุ่ม ไปเยี่ยมหนูที่สุรินทร์บ้างเลยหนูอยู่ตั้งนานพี่หนุ่มก็ไม่ไปสักที คุยกันกับพ่อนะคะน่ารักมากเลย
วันที่เช้า เยอะเยอะ
อ้วนนะ อ้วนตุปุ
เยอะ เยอะมีแต่คนเอาใจมีแต่คนเอาใจ
ใส่ชุดสวยนะคะหนูได้รางวัลขวัญใจแม่ๆค่ะ
อ้าวไปได้
นาโนนี่มี มีความสุขและก็มีบุญวาสนามากๆนะคะแม่ๆที่
นั่นหนู
ได้มาอยู่ซุ้มเขียวมีน้องเสือน้องสิงห์ที่ดูแลนะคะมีแม่มีพ่อมีครอบครัวมา ดูแลน้องอบอุ่นนะคะนะ น้องอบอุ่น โอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
วายร้ายมาใกล้ๆนี่ถ้าวายร้ายมานี่น้องนาโนเตะเลยนะคะแม่ๆ วายร้ายไปไหน
ไปไล่ไปไล่
วายร้ายโอ้โหใส่
ไปไล่เนอะ
ใส่ผ้าพันคอด้วยวายร้าย
ไปไปไล่
<laughs> เอ็กเอ็กเอ็กว่าเศร้าเลยพ่อคือหอดคือหอด
ไหนอะไรไหน
คือหอดคือหอดหลาย คือหอดหลายมาให้กำลังใจ วันนั้นหนูประกวดพ่อไม่ไปเลย พ่อดูน้องดูพ่อดูน้องที่
ไปไล่
ซุ้มเขียวอยู่นะคะ
อันนี้อะไรเหรอ
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
นำแล้ว อุ้ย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 เห็นไวร้ายนะคะแม่แม่เห็นไวร้ายดูทำ เห็นไวร้าย <laughs> อุ้ยพ่อพ่อพ่อโดนโดนน้องนาโน เฮ็ดเด้อไวร้ายเอ้ย
ไม่ไล่ยังติไม่ไล่ เดี๋ยวไปทำน้อง
น้องนาโนจะเตะน้องไวร้ายแล้ว นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
น้องหนุ่มก็จับไฟลายไหม
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ
เออจับมา
ขอบคุณ น้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องน้องเพิ่มพูน Channel กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่ควานได้ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจครอบครัวน้อง เพิ่มพูนนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังแรงใจด้วยจ้า นะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ นะ สวัสดีจ้า